แจ้งข้อหาอะไรยังอีเด็กผีนะที่ไปยิงเขาอะ วันนี้แม่ปุ้ยมงแม่ฟาดจุกใครจุกอะ ใครจุกอะฉันว่านะฉันเดา นะ อันนี้เดาจากรูปการนะวันนี้ที่ status พี่ณขึ้นก่อนปึ๊บ พี่ปุ้ยตามต่อ กูมั่นใจเลยว่าสองคนนี้ต้องคุยกันก่อน แม่คงจัดพี่ณชุดใหญ่ เชื่อฉัน พี่ณถึงออกมาโพสต์มันไม่มีทางหรอกที่อยู่ดีๆพี่ณไม่เคยพูดถึงพี่ปุ้ยในโซเชียลเลยสักกะผิหนึ่งไม่เคย ฉันมั่นใจเลยค่ะแม่ต้องแบบ เผาหัวพี่ณแบบชุดใหญ่อะแล้วก็นางถึงต้องออกมาโพสต์แบบนั้น อารมณ์เหมือนแบบ ศาลท่านสั่งให้ศาลสั่งให้ โพสต์ขอโทษ7 วันอะไรประมาณนั้นน่ะลงสาธารณะลงหนังสือพิมพ์7 หัว7 สี7 ศอกอะไรก็ว่ากันไปอ่ะ ฉันมั่นใจเลยค่ะว่าแม่ต้องแบบช็อตแบบ500แรงโวลต์500แรงม้าใส่นางถึงมาโพสต์แบบนั้นแล้วสมทบสำทับด้วยแม่เข้าไปคอมเมนต์ต่อจริงๆอ่ะ อีน้องนั้นน่ะที่ชื่อสมิธน่ะสมิธที่นั้นน่ะสารแนเข้าไปคอมเมนต์ก่อนมึงตามติดไปทุกเพจเลยค่ะ <laughs> ทีนี้คนก็เห็นกันหมดเลยจ้ะว่าอยู่เพจนางงาม เผาแรงมากพี่ณร้านเลยพี่ณร้านก่อนเผาแล้วค่ะ เหมือนไปฟ้องร้องกันมาแล้วแต่ฉันคิดว่าเพื่อนกันสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน เขา TPN ใช่ป่ะ N น่ะ P กับ N น่ะเขายังเอากันนะเขายังเอาในความนะอย่างอันนี้นะที่เท่าที่ทราบ แต่ T อ่ะ แค่นี้แหละ นี่แอบคิดว่าที่คุณนออาจโดนปั่นหัวจากคนนี้คนไหนคะ คิดว่าไม่ พี่ปุ้ยไม่เคยพูดถึงเลยนะ เอาจริงๆนะ สาบาน ต่อนี่พ่อองค์พ่อก็ได้พี่ปุ้ยเขาพระแก้วเนาะ ฉันเคยคุยกับพี่ปุ้ยถามไถ่เรื่องพี่นะพี่ปุ้ยไม่เคยพูดถึงพี่นะไม่ดีเลยพี่ปุ้ยพูดถึงพี่นะทุกครั้งเวลาเราถามไปถามไถ่ว่าพี่นะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะบอกโอ้เธอพี่นะไม่สบายพี่ปุ้ยจะบอกตลอดใครถามอะไรพี่ปุ้ยก็จะบอกว่าพี่นะไม่สบายไปเป็นอะไรนะ ผ่าหัวใจเลยสักอย่างนึงฉันจำไม่ได้แล้วแต่เราก็ตกใจอุ้ยหรอแบบต้องนอนพักรักษาตัวไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปงานอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะแล้วก็อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่เวทีอินเตอร์ใช่ไหม มิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลใช่ไหมล่ะ ส่วนพี่ตีเขาทำของผู้ชายไม่ใช่หรอเขาไม่ได้ทำของผู้หญิงไม่ใช่หรอ เอาจริงเหรอ ใช่จริงๆสงสารพี่ปุ้ยเธอพี่ปุ้ยอ่ะโดนคนเมาเยอะจริงๆไม่ใช่ว่าฉันจับสังเกตดูก็รู้เลย ไม่อยากพูดอ่ะไม่ดีอ่ะ แต่แบบ เราอยู่ ข้างๆแม่อย่างนี้เนาะเราก็รู้เนาะ เราก็แบบ อันนี้ใครเนี่ย อ๋อคุณทัศน์เหรอคะคือแบบเราอยู่ข้างๆพี่ปุ้ยไม่ใช่ว่าข้างๆแบบ เรียกแข้งเรียกขานะแบบเราสัมผัสได้เวลาเราไปทำงานหรือเราไปเจอนางอ่ะนางไม่เคยพูดถึงเวทีอื่นแบบ ไม่ดีนะ ไม่มีแต่แบบฉันแบบจะปั่นนำนางชวนคุยนางก็จะว่าอีกแล้วอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่กับคือนางก็ไม่เคยแบบไปว่า ต่อให้ ข้างบ้านพี่ปุ้ยก็ไม่เคยว่าจริงๆแค่แบบว่าจะมาอะไรกับฉันนักหนาอะไรแค่เนี้ยเต็มที่แล้วถามว่ามีอะไรอัปเดตมั้งไหมช่วงนี้เขาดูเงียบๆไปไหมอ๋อเหรอ ก็นางก็ไม่เคยนำนินทาหรือบอกว่าใครหรือเวทีทางนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่เคยนี่เอางี้ดีกว่า Miss Vietnam Universe อะก๊อปปี้เวทีพี่ปุ้ยไปพี่ปุ้ยก็ไม่เคยเคมค่ะถ้าเป็นเวทีอื่นเหรอคะมึงเคม3วัน7วันไม่จบค่ะ